โอ้โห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 โอ้
ลูกเสือสำรองครับไม่ต้องห่วง
แม่ครัวคนงามครับผม มีอะไรให้กินครับ
มีก้อยเห็ด
ก้อยเห็ด
ก้อยหอยเซรี่
อยู่บ้านไม่มีกินเหรอครับมันหอบมากินที่นี่ครับ
ต้องแบบทำเองค่ะมันจะได้รสชาติ
เหรอครับ
เอาแบบเค็มๆนะคะ
เอาแบบเค็มๆเหรอครับ
ค่ะเค็มมากเลย
แม่ค้าคือดำเหรอวะอันแม่ครัวไหม
พี่เบียร์เอาไปเลยถ้ากล้องดำอ่ะ
<laughs>
บัวพานบัวพานหาพันก็เสียดาย
หนุ่ย
กล่องนี่ยังคือเห็นคนดำ
เราจะมาดู การ จุดไฟนะครับว่าจะติดหรือเปล่านะครับ
ลูกเสือสำรองครับผมลูกเสือสำรอง
จบลูกเสือสำรองมาแล้วครับ
ครับผม
โอ้โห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 
ลูกเสือสำรองครับไม่ต้องห่วง
ได้ feel มากเลยมีควันให้
smoke มี smoke ให้
ไม่ต้องใส่
ไดไอ
ไดไอไม่ต้องใช้ไดไอครับ เอาเต็นท์ใครไม่ปิดนะครับเต็นท์ใครไม่ปิดแล้วครับรอนะครับ
อบก็อบ
รับประกันใช่ไหมครับว่าติด
ติดแน่นอนครับผม
โอ้โห
ลูกเสือสำรองรุ่น2
เออใจเย็นไปเรื่อยๆไปเรื่อย
แก้มน้องนางนั่นแดงก่อน
เขาแก้มบอลลำบากด้วยครับ อุปกรณ์เพียบอยู่ครับ
ลูกหอยก็ลงไปในท้องเขาฮะ เดโชไม่ต้องพาน้องลงไปงูจะกัดน้องพาน้องขึ้นมาเร็วๆ ไปหาปักเป้าไปดูปักเป้านอนอยู่ข้างใน บอกว่าเขาไม่ครับ
ยังนั่น ปลาหมึก งอดปลาหมึกได้นะมาแคม
เนี่ยอะไร
สวัสดีครับเสีย ได้หมูไหมครับได้หมูไหม คุณมาขายอะไรครับ
มาขายของครับ
ขายของเหรอครับ
ไปซื้อตำส้มมาจากไหน
ซื้ออะไรเขาตำมานี่นี่ดิเห็นว่าครัวบักใหญ่นี่ใหญ่กว่าเดิมอีก
หุงข้าวมาต้องเยอะเนาะ
นี่กูหุงแล้ว
บอก
เอามาและบอกข้าว
แค่นั้นนะ
เออ เอาระบอกข้าวเอามาระบอก
เฮ้ยข้าว
ไหนเบียร์กูอยู่ไหน
อ้าวในมึงซื้อเบียร์มึงว่าเอาข้าวมากูก็ซื้อเอาข้าวมา
ไอ้เหี้ยนี่
รอมึงซื้ออยู่
มึงติดหนี้กูอยู่3 ขวดนะ
บอก
มึงลืมหรือเปล่า
ตอนไหนบอก
นี่กูมาเอานี่นี่3 ขวดนี่ นี่เก้าอี้มึงเนี่ย
นายเต็นท์มึงกางอยู่ตรงไหนนี่
นั่นเต็นท์กูนั่น
มึงมาจองก่อนเขาเลยใช่ไหมนี่
เออ
มากี่โมง
มาตั้งแต่บ่าย 3
โอ้ โหดแท้วะ
อันนี้นะครับเพื่อน ติดหนี้
ดีสวัสดีครับ
3 ขวด เพราะว่าทำเก้าอี้ขาดนะครับ
โยนความผิดให้กูอีกมันเสียมานานแล้ว
ไม่ได้ครับคุณมานั่งขาดเมื่ออาทิตย์ที่แล้วครับ นะครับ2 คนนี้นะครับ อันนี้ได้แล้ว นะเสีย เดี๋ยวมอบเสื้อให้นะ
มึงมาถ่าย
แต่เสื้อไม่รู้กูว่ามึงจะใส่ได้หรือเปล่ากูไม่รู้นะ เดี๋ยวมาสั่งให้เอาใหม่นะ
มันมีไซส์เดียวมั้ง
ไม่สองไซส์มี XL กับ L ไงกูใส่ไซส์ L แล้ว เดี๋ยวค่อย
ไม่เอาเสื้อ ไม่ต้องเอาก็ได้
เอาอะไร ไม่เอามันไม่เหมือนคนอื่นไง
มันต้องเป็นทีมใช่ไหม
ลงทีมนี่เป็นทริปนี่
เอาแต่หัวไปนี่เด้อ
สวยสวยเอ้าเอาหน่อยเข้า
เออ
โอ้เมียข่อยคืองาม
แนวนี้นะแนวตั้งนะ
เออ
โอ้ยแนวนอนนะ
อันนี้แดดไม่มีนะครับแต่ใส่หมวกนะครับ หัวเถิกหัวเถิกเอิ้นหัวเถิก
เก็บทรงค่ะ
เก็บทรง
เอาไปคืนพี่เขาแล้ว มันจะพังลูก
บอกเขาไปอยู่ใส่ปากมันยังไม่คนมึง
เออ ของใครนี่ ตาตาของคนไหน เอาไว้ไม่ต้องเล่นแล้วลูก
เดี๋ยวแม่มาคอมเมนต์อยากไป
กับอยู่บางแสน
ทำเซียนทำเซียน
โอ้ซื้อสูตรเข้ามา10,000ได้จ้า
ทำเสียมมันเรียนมา
ซื้อสูตรเข้ามา10,000ขายได้2 อาทิตย์ผมเลิกขาย
ซื้อสูตรเข้ามา ไอ้น้ำจิ้มนี้นะมันมีขายอยู่นะในแมคโครมันไม่อร่อยใช่ไหมอันนี้ แซ่บมันไม่เค็ม
อันนี้ไฟแรงเกินนะ
แต่ว่าอันนี้พอ